สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ กระแสพระเครื่องครับ วันนี้เรามีพระเครื่องสวยๆมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเคยนะ วันนี้มีมาแบ่งปัน 14 รายการครับนะถ้าชอบรายการไหนก็ติดต่อได้มาที่ ID Line ที่ขึ้นไว้หรือเบอร์โทรครับนะ ID Line ก็เบอร์เป็นเบอร์โทรเหมือนกันครับ เลขเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามารายการที่ 1 กันเลยครับ รายการที่ 1 ครับเป็นรุ่นนี้นะฮะ ยิ่งมียิ่งรวยครับนะรุ่นยิ่งมียิ่งรวยครับ องค์นี้ผมคิดเบาๆไปครับ600 บาทนะ องค์นี้ผมคิดไปเบาๆ600 บาทนะพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆครับนะเอาไปใช้เลี่ยมได้เลยครับ องค์นี้ผมขอ600 บาทครับรายการที่ 1 ส่วนรายการที่ 2 ครับนะรายการที่ 2 เป็นลงยาเขียวเหนียวซับครับเลข code number 271นะเลข code number 271 ส่วนรายการที่ 3 ครับนะมีลงยาเขียวเหมือนกันครับได้มา 2 องค์นะเลข code number 289 ครับนี่นะองค์ที่ 2 องค์ที่ 3 นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับ ชอบองค์ไหนรักองค์ไหนอ่ะปิดกันเข้ามานะต่อมาเป็นรายการที่ 4 ครับนะ600 บาทเท่ากันนะครับรุ่นนี้ได้มา 4 องค์ ลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับนะลงยาแดงแรงฤทธิ์นะจัดมาพี่น้องนะสวยชอบองค์ไหนจัดมาได้ครับจัดมาได้นะวางคู่เลย3 องค์นะดูความสวยกัน มาดูความสวยกันนะ ชอบองค์ไหนมาดูความสวยกันนะ นะ ถ้าชอบองค์ไหนก็จัดมาหรือชอบหมดก็ยกหมดเลยจะจัดราคาพิเศษให้ฮะนะองค์ละ600 บาทเดี๋ยวถ้าชอบองค์ไหนจะจัดราคาพิเศษให้นะครับนะต่อไปเป็นรายการที่ 5 ครับรายการที่ 5 ขอเป็นรุ่นนี้ฮะพระพุทธเจ้าสิบชาตินะฝังตะกรุดนะฮะรายการที่ 5 ที่ 6 ครับนะได้มา2 องค์เช่นกันครับนะดูฮะดูความสวย เดี๋ยวให้ชอบดูให้ถูกใจพี่น้อง นะดูชอบดูใจนะนี่รายการที่ 5 รายการที่ 5เลข code number 790รายการที่ 6 ครับเลข code number 719 ครับนะชอบองค์ไหนลองเลือกดูนะลุงรู้เหมือนกันใกล้เคียงกันฮะ ดูที่สังกติจีวรนะแตกต่างนะเพราะปั๊มตะกรุดเข้าไปครับตะกรุดทองคำนะรายการที่ 5 กับรายการที่ 6 ครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะ ต่อมาเป็นรายการที่ 7 ครับรายการที่ 7ฮะลงยาแดงรายการที่ 8 ลงยาเขียวเหนียวซับนะ ดูให้ชอบนะดูให้ชอบ นี่ชอบรายการไหนครับนี่รายการที่ 7 นะรายการที่ 7 นะต่อ code number นะต่อ code number นี่เอาไปดูชัด เลข code number 6627เลข code number 627นะฮะลงยาแดงแรงฤทธิ์ นี่เลขโค้ด706ครับดูให้ชอบนะดูให้ชอบนะพี่ชายนะ พี่ชายพี่สาวนะ รายการที่ 7รายการที่ 8 นะครับ7ลงยาแดง8ลงยาเขียวองค์นี้องค์ละ500 บาทเท่านั้นองค์ละ500 บาทเท่านั้นครับ ต่อมาเป็นรายการที่ 9 ครับรายการที่ 9 เป็นพระผงนะรายการนี้เป็นพระผงนะสวยๆอย่างนี้นะเป็นพระผง รุ่นเมตตานะเมตตาบารมีนะจานซ้ายขวาจานรวยครับจานด้านข้างด้านขวานะองค์นี้ผมขอแค่400 บาทองค์นี้ผมขอแค่400 บาทนะแบ่งปันพี่น้องกันไปนะรายการที่ 9 ครับ ต่อมารายการที่ 10 ครับ นี่รายการที่ 10 เป็นรุ่นนี้เลย เลื่อนสมณศักดิ์ครับ มีมาให้สองเนื้อครับนะ รายการที่ 9 กับรายการที่ 10 นะครับ นะ นี่ หนึ่งนะฮะรายการที่ 10รายการที่ 11 นะครับนะรายการที่ 10 นะเป็นเนื้อนี้นะรายการที่ 11 เป็นเนื้อทองนี้นะ ครับองค์300 บาท องค์ละ300 บาทเท่านั้นครับนะ ดูให้ชอบดูถูกใจนะครับพี่น้ององค์ละ300 บาทเท่านั้นนะนี่รายการที่ 10นี่รายการที่ 11 นะครับนะ ดูให้ชอบ ต่อมาเป็นรายการที่ 12 ครับรายการที่ 12กับรายการที่ 13 นะลงยาแดงลงยาน้ำเงินนะลงยาแดงรายการที่ 13ลงยาเขียวน้ำเงินลงยารายการที่ 14 ครับนะชอบสีไหนปิดกันเข้ามาได้ครับนะ ดูนะฮะคุยพื้นลงยาแดงนะคุยพื้นลงยาน้ำเงินนะครับ องค์นี้องค์ละ400 บาทเท่านั้น องค์นี้ผมขอแค่400 บาทเท่านั้นนะฮะองค์ละนะถ้าจัดคู่เนี่ยจัดให้พิเศษนะทักกันเข้ามาได้เดี๋ยวลดให้พิเศษกันไปเลยนี่ครับส่งฟรีนะครับส่งฟรีนะครับนะรายการที่13กับ12กับ13ครับนะ ต่อมาเป็นรายการสุดท้ายและก็ท้ายสุดครับสุดท้ายและก็ท้ายสุดครับเป็นลงยาแดงแรงฤทธิ์นะฮะลงยาจีวรลงยาเต็มครับรุ่นดวงดีนะเลข code number 352ครับเลข code number 352ครับ นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับนะแบ่งปันกันมาเบาเช่นเคยครับวันนี้นะดูนะฮะ องค์นี้ผมคิดแค่500 บาทนะในการนี้ผมคิดแค่500 บาทเท่านั้นครับ ดูนะดูสวยดูให้ชอบนะครับ นะวันนี้เขามีมาแบ่งปันประมาณนี้ครับ14รายการนะฮะชอบรายการไหนครับทักกันเข้ามาได้เลยครับทักกันเข้ามาได้เลย นะเดี๋ยวผมขอแถมอีกหนึ่งรายการครับนะ มี15รายการนี่เลย ได้มามันบาทนะโอ้เด็กวิ่งมาให้เมื่อกี้นะฮะ นี่เลยองค์นี้ครับไม่มีกล่องนะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะเป็นเหรียญรุ่นแรกองค์นี้ผมขอ400 บาทพอนะเบาๆนี่ผมขอแค่400 บาทพอนะชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะรายการที่15นะแบ่งปันเบาๆเลย นะแบ่งปันเบาๆเลยครับนะแบ่งกันกินนะ400 บาทนะขอบคุณทุกท่านในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับนะ อย่าลืมกดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับ